ทำไรพี่
วันนี้วัน วันหยุดใช่ไหม
ใช่พี่
เดี๋ยวจะถ่าย insert ไอตัวนี้ เอ่ออะไรนะมันเรียกว่าอะไรวะ
Turn Red พี่
Turn Red
Okay.
คือจริงๆแล้วอ่ะเคย ยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะครับวันนี้จะมาถ่าย อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
insert ได้
ถ่าย insert นะให้ดูไปตั้งเยอะละเนี่ยเฮีย เห็นเห็นไหมมืดไหม
ไม่มืดพี่
อันนี้คือ จริงๆแล้วสีเดิมของมันอะ มันจะเป็นแบบแดง
มนมน
มนๆเราก็เลยใช้ clear Easy Clear ของ Radis ก็คือว่าจะเป็นเป็น clear clear เงาอะแต่คือว่ามันเป็นสีแดง เออมันก็เลยดูสดขึ้นเนี่ยเห็นปะ มันก็เลยดูสดขึ้น เนี่ยถ้าเกิดดูนะเออเนี่ยเห็นปะสดขึ้นมา
สดขึ้นวิบวับเลย
เออ ก็คือว่าประเด็นก็คือว่าตอนแรกอะไปซื้อมา แล้วปรากฏว่าเออไอ้วันก่อนที่ว่าไปถ่ายไอ้ไปซื้ออะไรนะมือสองใช่ไหม
F มือสอง
F มือสองมาทีนี้เมื่อวานนี้เว้ยไปที่เมกาพลาซ่าก็คือว่าไป ร้านพี่ท็อป อ่าอะไรวะมิวทอยคือเขาก็เราก็เลยไปไปถามจำไม่ได้ไงก็ไปซื้อร้านเขาแต่คือว่า Red Frame อะเฮียมีแล้วแต่คือว่าเฮียจะมาถ่ายอันนี้ก็เลยย้อนไปแล้วกันว่าไปขอความรู้เขานิดนึงว่า
ต่างกันยังไง
Red Frame กับ Turn Red เนี่ยมันต่างกันยังไงพอต่างกันยังไงเสร็จปุ๊บไปเจออีกตัวนึงเว้ยเมื่อวานเนี่ยอยากได้มากเลยอะไรนะ
Okay.
เอาเฟรมพี่
อ่า เอาเฟรมงงเลยเอาเฟรมคืออะไรมีกันดั้มเอาเฟรมด้วยเป็นกันดั้มยูทูบเบอร์งงเลยนะเมื่อวานถ่ายคลิปไว้เมื่อวานเนี่ยไปเมกะพลาซ่าถ่ายไปหลายคลิปเลยแต่คือว่าเอ่อไปเห็นว่าเอ่อ เรากำลังทำกำลังแบบอิน Red Frame โดยที่แบบกูไม่ชอบเลย <laughs> แต่คือว่าตอนหลังนี่มาชอบแต่เดี๋ยวจะไปหา เซเว่นอีเลฟเว่น Green Frame และ Blue Frame มานะเอาให้เอาอยากอยากได้ครบนะแต่นี้ไปเจอเนี่ยเขาก็บอกว่ามันแตกต่างกันยังไงยังไงก็ไปถามกันแล้วแต่คือบางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่คือว่าเฮียก็โคตรอยากจะรื้ออันเนี้ยมาพ่นให้มันแดงๆเหมือนอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๋งหรือไม่เดี๋ยวไปหาซื้อ
Okay.
Red Frame ของใหม่ นะมาพ่นแบบนี้ดีกว่านะมีอ่ะ <laughs> อยากขายอยากขาย
อยากขาย
<laughs> นะเอาอย่างนี้กันเดี๋ยวไปดูพี่ท็อปอธิบายแล้วกันคือจริงๆแล้วไม่เฮ้ยเราเคยพูดไปถึง แค่รู้ว่ามันเป็นสลับสีกันเฉยๆแต่
ใช่พี่
Okay.
คือเอาง่ายๆเดี๋ยวไปถามพี่ท็อปกันละกันว่าเป็นไงอันนี้คลิปเป็นวันสบายๆวันอาทิตย์ละกันแล้วเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสเนี่ยก็มาอัปเดตเพราะว่าไปถ่ายอัปเดตของออกใหม่มีร้านที่ไปถ่ายทอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เอ่อมีคอนเทนต์สองคอนเทนต์
ทอยคนเล็ก
ดูอะไรนั่นแหละเดี๋ยวเขาติดตามเอาแล้วกันวันนี้ขอนั่งทำงานก่อนแล้วกันไปเจอกับพี่ท็อปที่นู่นแล้วกัน ย้อนหลังไปหนึ่งวัน Let's go. Yesterday. เฮ้ย
ว่าไงครับพี่
<laughs> สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีครับ
วันนั้นจำได้มาซื้อ Turn Red พี่ท็อปไป
ครับ Turn Red
มันต่างกันยังไง ผมอยากรู้
ระหว่าง Turn Red กับ
กับ Red Frame ธรรมดา
Red Frame อ่า Red Frame อ่าตัว Revive หรือ Red Frame ใครอ่าอย่างแรกครับคือสีครับได้ได้
อ่า ขอดูหน่อยได้ไหม นี่
อ่า Turn Red
คือจริงๆอ่ะผมประกอบไปแล้ว
โอ้
แล้วก็ทำสีแล้วด้วย แต่คือว่ามาขอความรู้จากพี่ท็อปก่อนที่จะลงคลิปอันนี้
อ่าครับผม
อ่า Turn Red ธรรมดา เอ้ย Red Frame ธรรมดา มันมีสองแบบใช่ไหมพี่
เอ่อคืออย่างนี้ครับ Red Frame ธรรมดา มันจะเป็นตัว Red Frame ไคหรือ Red Frame Revive หรืออะไรก็ตามที่เขาเรียกกันมันจะมีดาบใหญ่
อ่า
อ่า แล้วก็มีดาบซามูไรสองอัน
อ่า
อ่า
อันนั้นคือ body เหมือนกัน
body เหมือนกัน จริงๆเอ่อคือมันอย่างนี้ครับ
แต่ต่างกันที่มีดดาบ
มันเป็นตัวธรรมดา มันจะเป็นตัวนั้น แล้วก็ถ้าเป็นตัว P-Bandai มันจะมีดาบซามูไรมีโล่มีปืน
อ๋อ
แล้วก็จะมี Red Frame Five Unit แล้วจริงๆ มันจะมี
อ๋อ
up ขึ้นมาอีกก็จะเป็นเอ่อ Red Dragon ที่ออกมาเป็นที่ที่เทียต่อ เอช จี ละ
อ่า
อ่า แต่ตัวนี้มันมี เอ็ม จี ด้วย
อ่า
เออ เอ็ม จี จะเป็น P-Bandai หายากนิดนึง
อ่า
นั่นแหละครับ ส่วนแรก
แต่ที่ผมซื้อเนี่ย ผมซื้อเพราะว่าสีมันสลับกัน
ใช่ครับ
จริงๆเฉยๆก็มันมากแหละนี่มาดู
กิมกิมมิกแรกอะครับ ก็คือสีแดง ถ้าสมมติ Red Frame ธรรมดาตัวไหนสีแดง มันก็จะกลายเป็นสีขาว
อ่า
ตรงไหนสีขาวก็กลับกันเป็นแดง
แต่ผมชอบนะสีมันสวยดี
มาที่ ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่สองที่เพิ่มมาคือเขาครับ เขาจะเป็นทรงใหม่
ไอ้
อ่า เป็นทรงใหม่ของตัวนี้มา ส่วนดาบเนี่ย บางคนเข้าใจว่าดาบมันทรงเดียวกับตัว Red Frame จริงๆ ดาบมันเป็นอีกทรงหนึ่งครับ
อ่า
ซึ่งมันจะให้มาสองอันไม่ตรงกับอันนู้นเลยแต่ว่าหน้าตาคล้ายๆอืม
อ๋อ อ๋ อ
นั่นแหละครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะได้น่าจะเอ่อตัวนี้มันก็จะมีฐานค้ำให้เหมือนตัว Red Frame นั่นแหละ
นี่นี่มีอันนี้ใช่ไหม
แต่เป็นสีขาว ซึ่งสีขาวรุ่น base สองก็ไม่ได้ทำอีกอะ
อ่า
อืม แล้วก็มี decal น้ำ
เป็นดีคอน้ำมาให้
ใช่ครับ หลักๆก็ประมาณนี้แหละ มันโดยประมาณ
ราคาเท่ากันไหม
แพงกว่าครับ เพราะตัวนี้มันต้องบอกก่อนว่ามันคือ P-Bandai แต่ว่ามีล็อตตัวแทนไทย ราคาเลยไม่แรงมากครับ
อ๋อ แปลว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่มี
คือตัวเนี้ยตอนที่ทำครั้งแรกมีครับ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะต้องไปซื้อผ่านเว็บ P-Bandai
ก็คือไม่ได้นำเข้ามาตั้งแต่แรก
ใช่ครับใช่ครับ มีแต่ว่าตัวแทนไทยนำเข้ามา ตอนครั้งล่าสุดตัวแทนไทยก็นำเข้า
อ่า
มันน่าจะเป็นประมาณตัวที่สองมั้งที่เป็นตัวแทนไทยนำเข้า P-Bandai
อ๋อ
จากนั้นเราก็จะเห็นกล่องที่มันอ่าตัวนี้ก็เห็นชัดว่ามันเป็น P-Bandai แต่มันไม่ใช่กล่องสีซีดที่ทุกคนเข้าใจกัน
อ่า
อ่า
แล้วเนี่ยเอามาขายเนี่ยคือรี
reproduct ครับ เป็นล็อตตัวแทน
ไม่ได้ไม่ได้รีมานานยัง
สักพักหนึ่งครับ มันเออคือคืออย่างนี้ถ้าเป็น P-Bandai ล็อตตัวแทนอ่ะ จะ reproduct ยากกว่าอ่าตัว
ทั่วไป
ใช่นิดนึงครับ ประมาณหนึ่งของตัวหุ่นทั่วไป
double สมมติสองปีก็เป็นสี่ปีอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วแต่ช่วงที่เขาอยากจะทำ
อืม ถ้าเกิดเปรียบเทียบ Turn Red กับ Red Frame อะไรขายดีกว่ากัน
Red Frame ครับ
เหรอ แต่อันนี้สวยนะ
คือคือ แต่ราคามันต่างไง
เอาเหรอราคา Red Frame เท่าไหร่
Red Frame พันกว่าพันเจ็ดพันแปด
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองพันกว่า
สองตีก็แพงกว่ากันเกือบเกือบพันอ่า
พันเกือบพันอ่ะ แต่ก็คิดว่าหนึ่งพันได้ดาบได้เขาโอเคจบ
แต่ผมชอบนะสีสวยนะหรือว่าเราเห็น
คือสีมัน
Red Frame ธรรมดา
เราเห็น Red Frame ธรรมดาทั่วทั่วไปจนชินแล้วจริงๆอย่าง
ทั่วไปจนชิน
Red Frame อย่างที่บอกครับมันมีลึกๆว่าอย่างเช่นแบบเออมีรุ่นดาบเดียวมีโล่มีอะไรมันแยกกันต่างหากเข้าไปอีกเยอะ
อ๋อแต่อันเนี้ยแตกต่างด้วยสีเลยที่มัน Turn Red คือ
ใช่
Turn Red ก็คือกลับด้านกันอะ
ใช่ครับ
ขาวเป็นแดงแดงเป็นขาว
ก็ก็เหมือนตัว Red Frame นั่นแหละให้ฐานมาเพื่อค้ำดาบนั่นแหละปัญหาหลักๆครับ
อ่าแต่สวยแต่สวยคนซื้อเยอะไหมตัวนี้
ใช่ครับ เรื่อยๆครับแต่โดยมากแต่ตั้งท่า action ยากนิดนึงเนี่ยเห็นป่ะสีเนี่ยดูรูปนี้
นี่นี่ นี่
เห็นไหมครับตรงไหนที่เป็นสีแดงสีมันจะกลายเป็นสีขาว
เอ้ยแต่มาดูมันเหมือนว่า Turn Red จะตัวใหญ่กว่าปะ
สีขาวจะเป็นอะไร ด้วยความว่ามันเป็นแพ็คหลังที่มันถูกดาบค้ำไว้ครับส่วนหนึ่งต่างกันนิดเดียวไม่ได้มาก
แต่คือมันคงเดียวกัน
ใช่ครับนี่เงาะ
มันก็คือเท่ากันนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับโดยเฉพาะที่เราเห็นชัดๆก็คือหงอนเขาเนี่ยแหละครับ
หงอนหงอนหงอน
อ่าลองเขาเขาโทษนะครับเปิดหรือแป๊บนึงนี่
นี่ แต่แผงมันเยอะดีนะนี่ดูเขา
นี่ดูเขาเขา ยาวจริงครับ
นี่ นี่นี่
ถ้าเทียบกันก็เนี่ยครับช่วงช่วงขาเนี่ยช่วงพักมาเลย
ครึ่งหนึ่งอะใช่ไหม
ใช่ครับดูถ้าเทียบกับโล่ดูดิ
เออ
อันมันเริ่มเลยนะเนี่ยมันจะมีเขานี้ก็เขานี้เห็นไหม
เออ แต่สีมันก็เป็นแดงพลาสติกของมันอะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เงาเหมือนหน้ากล่องนะแต่คือว่าเดี๋ยวไปดูคลิปของผมบอกได้เลยว่า
ใช่ครับ ได้ครับ
สวยจริง
สุดๆครับ ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีตลอดกาล
ใช่เหมือนกันครับขายเป็นคือตระกูลแอสเซขายได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Red Frame Blue Frame Blue Frame D พวกนี้ขายได้เรื่อย
เอ็ม จี มี Blue Frame ไหม
ๆมี Blue Frame Second L กับ Blue Frame อ่า Blue Frame D ครับแต่ดู Blue Frame ได้ก่อน
แต่มันยังไม่ได้รีมานานใช่ไหม
มันแค่หมดเดี๋ยวมันก็มาจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะตัวล่าสุดเวทหยิบให้หน่อยดิ
หมด นี่อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
นี่ มีบันไดครับเป็นเอ่อแอสเซเอาเฟรมครับเอาเฟรมดี
เอาเฟรม เฮ้ย มีด้วยเหรอเอาเฟรม
นี่ครับ ครับอ่ามาต่อเลยครับเอาเฟรมครับ
นี่ ไอ้เอาเฟรมมีด้วยไหม
ตัวนี้พี่บันไดเพิ่งเข้ามา
พีบันได
ใช่ครับเป็นงานพี่บันได
เอาเฟรมเฮ้ยไม่เคยเจอเฮ้ยสีมันสีมันเงาอะเหมือนเงาเอ้ยแต่มันไม่เงานะ
ใช่ครับ สีมันสวย คือสีตัวเวลามันเป็น
สีสดสีสดดีกว่า
Blue Frame ตัวสีน้ำเงินมันจะค่อนข้างสดครับ
เออสีมันสด
ตัว ดังนั้นตอนที่เป็นเอาเฟรมด้วยสีน้ำเงินมันก็จะสดตามไปด้วยครับ
เอ้ยเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเอาเฟรม
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูดิผลิตปีอะไรอ่ะ
ผลิตปีนี้ครับ
ผลิตปีนี้เหรอเอ้ยสองพันยี่สิบสาม
นี่ครับดีคอเป็นดีคอนะมีฐานให้
ฐานนี่ฐานใสนะ limited เลย
นี่ครับอ่านี้หน้าตาพี่แก
เอ้ยไม่เคยเห็นแต่ทำไมมันมันเป็นมันไม่มีธรรมดาฮะมันเป็น P-Bandai อย่างเดียว
มันเป็นพิมพ์เป็นไดเลยครับเพิ่งออก
นี่ เอส ที Out Frame D เฮ้ยไม่เคยเห็น
ดี ใช่ครับ มันเป็นเหมือนกับเอ่อเนื้อเรื่องต่อถัดออกมาครับ
เอ้ยหุ่นดูดีว่ะ เฮ้ยไม่เคยเห็นอันนี้ราคาเป็นไงฮะ
ตัวนี้อยู่ สองพัน กว่าบาทครับผม
สองพันกว่าบาท
ใช่ครับ
เอาเว้ยอยากได้ว่ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
มันก็จะคล้ายๆเอ่อดีไซน์เป็นเหมือนซามูไรนิดนึง แต่ก็จะมี
ถ้าถ้าให้อธิผมอธิบายอ่ะมันคือแอสเทสีกันดั้ม
เอ่อ แอทเทสีกันดั้มเออว่ะ
กันดั้ม เออวะเออ
เออว่ะแอทเทสีกันดั้มถ้าเกิดมีเหลืองมีแดงมากกว่านี้นะ คือเป็นแอทเทกันดั้มเจ็ดสิบแปด
เออกันดั้ม เออเหมือนไหม
นี่นี่มันพก
สีเป๊ะเลยนะ
นี่ดูดิ มันไม่ใช่ปืนนะ กล้องวิดีโอนะครับ
ใช่ครับเพราะเพราะตัวนี้มันเป็นตัวละครในเรื่องครับแล้วก็ตอนหลังตอนหลังเขาผันตัวไปเป็นนักข่าว
เป็น เป็นยูทูบเบอร์
ถูกครับ
<laughs> อ๋อ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ มันเป็น
ใช่ปะ
นักข่าว เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าประกอบตัวนี้เสร็จแล้วกูมาซื้อตัวนี้แน่
ถ้าจำถ้า
นะกันดั้มยูทูบเบอร์เยดโด
ถ้าจำตัวละครได้จะเป็นน้องสาวของคนที่ขับลูน่ามาเรียครับ
อืม
คนที่ลูน่ามาเรียตัวที่เป็นซาคุสีแดงที่ถือปืน น้องสาวของเขาในเรื่อง
อืม เอส เท Out Frame นี่มาพูด Turn Red กับกลายว่ามาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ย แต่ดูดีแปลว่าโครงใหม่หมดเลยปะ
เนี่ย แม่นนะก็มันมีการอัปเกรดอะครับส่วนเรื่องโครงใหม่ไหมผมโดยรวมผมว่าน่าจะ
น่าจะใหม่นะ เพราะมันเป็นดีไซน์ใหม่
มีมี part อาจจะมี part เดิมบางจุดครับเนี่ยครับแล้วก็กากบาทออก
อ่า อ่า
ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ากากบาทออกเยอะมากครับ
อ่า
ความเท่มันอยู่ที่นั่นแหละครับกล้อง
กล้อง
อ่าเนี่ยแหละ
กันดั้มยูทูบเบอร์ Out Frame
อ่า
เดี๋ยวมาเฮียจัดแน่นะ
ได้ครับ
อ่ะโอเค ก็คือว่าแอทเทในตระกูลนี้คือมันก็จะเหมือนเหมือนกัน แต่คือแอทเทเฮียก็มาค่อยมาว่ากัน ขอบคุณพี่ท็อปมากเลย
นะครับได้ครับ
ไม่รู้จะมีอะไร วันนี้เพิ่งมาเจอกันตอนเย็นนะ บ๊ายบายขอบคุณครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
พี่ท็อปครับ ไปละ